ก็รู้สึกดีแต่อยากถามว่าเมื่อไหร่เราควรกินเอ่อยาฤทธิ์ร้อนเมื่อใดเราควรกินยาฤทธิ์เย็นตัวนี้ผมไม่ค่อยเข้าใจ
ช่วยอธิบายพืชฤทธิ์ร้อนพืชฤทธิ์เย็นให้คุณตู่ด้วยค่ะ
ค่ะ ก็ เราก็ต้องมาดูก่อนว่าตอนนั้นอาการที่ป่วยของเราอ่ะมันอยู่ในข่ายของภาวะร้อนหรือเย็นถึงได้บอกว่าถ้าเรามาเรียนรู้ในค่ายเนี่ยเราจะรู้ได้ละเอียดเพราะว่าเวลาที่เราสายด่วนเนี่ย อ่าเป็นอ่าเป็นแค่แบบนิดหน่อยแต่ว่าถ้าขยันเข้ามาก็อาจจะได้เพิ่มขึ้นแต่ว่า ก็ถ้ามีโอกาสนะคะก็จะอยากเชิญชวนให้มาอบรมแบบเต็มๆเนาะอ่าทีนี้พอเรามาดูอาการเอาแบบที่สังเกตง่ายๆเลยนะสำหรับคนที่ยังไม่เคยรู้เช่นเราไปเอ่อ อ่าเราไปผ่านไม่ว่าจะฝนตกแดดออกเนี่ยแล้วเราเป็นไข้สูงเนี่ยกลางคืนเนี่ยนี่ก็คือเป็นภาวะร้อนละ มันร้อนแล้วก็ไข้ขึ้นสูงเราจะแก้อาการยังไงนะคะแล้วก็แก้ด้วยของที่มีฤทธิ์เย็น เช่นดื่มน้ำสมุนไพรฤทธิ์เย็น ทานอาหารนะคะอาจจะทำเป็นเมนูข้าวต้มใส่ผักฤทธิ์เย็น หรือจะเป็นส้มตำมะละกอแบบไม่ใส่พริกเพราะถ้าใส่พริกมันก็ร้อนใช่ไหมเราไข้ขึ้นสูงเราไปใส่พริกใส่เอ่อถั่วฝักยาวซึ่งเป็นฤทธิ์ร้อนเนี่ยมันก็จะทำให้เราไข้หายช้าเราก็ต้องใส่แต่มะละกอมะเขือเทศ แล้วก็ไม่ใส่ปลาร้าไม่ใส่ของที่หมักดองเพราะมันเป็นของฤทธิ์ร้อนเราใส่ ดอกเกลือหรือเกลือเกลือเม็ดที่บ้านมีใส่เกลืออย่างเดียวเพราะว่ามันแค่เอาแค่รสชาติพอให้มันไม่จืดใช่ไหมแต่ในพวกเราที่ฝึกแล้วเนี่ยเวลาเราไม่สบายอ่ะเราก็ไม่ใส่เลยนะบางที เกลือเนี่ยใส่แบบน้อยมากๆเลยหรือไม่ใส่เลยก็เอามะละกอเนี่ย ทานเลยก็มีนะคะแบบว่ากัดเลยก็มีก็บางทีก็ไม่ได้ขูดส้มตำก็มีนะคะเพราะตัวมะละกอเนี่ยเขาเป็นฤทธิ์เย็นอยู่แล้ว เราทานเข้าไปอ่ะเราจะรู้สึกว่ามันสดชื่นเนี่ยอันนี้คือตัวอย่างนะคะ หรือถ้าวันนั้นเราไม่มีเอาเราอาจจะที่บ้านมีผักบุ้งเราอาจจะเอาผักบุ้งมามาทานเป็นอาหารเพราะว่าผักบุ้งมันมีฤทธิ์เย็นอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ ย่อๆนะ แต่ถ้าเรามีอาการหนาวสั่นอย่างเงี้ย เราก็เปลี่ยนไปเราจะไม่กิน ผักฤทธิ์เย็นมากใช่ไหมเราก็อาจจะใช้แทนที่จะกินน้ำสมุนไพรฤทธิ์เย็น อ่าเราก็อาจจะต้องใส่ของร้อนเข้าไปช่วยนะคะเช่นอาจจะต้อง ถ้ามันหนาวมากๆก็อาจจะไม่เอาน้ำน้ำสมุนไพรฤทธิ์เย็นเลย อาจจะใส่แค่ตะไคร้กดน้ำร้อน นึกภาพออกไหมคะ รู้จักตะไคร้เนาะ
รู้จักรู้จักครับ
อ่ะ ก็คือเราเย็นเราก็ทานร้อน กินร้อนใช่ไหม ถ้าเราร้อนเราก็กินเย็น อันนี้เรื่องของอาหารใช่ไหม แต่ถ้าเป็นการกัวซาก็คือเอาพิษร้อนออก แล้วก็ขูดขูดขูดให้พิษร้อนออกจากร่างกาย เวลาที่เราเป็นไข้ตัวร้อน อันนี้ตัวอย่างย่อๆนะคะ รายละเอียดอีกเยอะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ คุณตู่คะที่พี่พี่หมูอธิบายอะค่ะคือจริงๆเราจะบอกว่าสิ่งที่เราพูดกันเนี่ยเราอธิบายกันเป็นวันๆเลยอะค่ะ เพราะงั้นจริงๆถ้าพูดวันเนี้ย
ครับ
คุณตู่อาจจะโอ้พอรับเยอะแล้วอันนี้คือจะบอกว่าอาหารมันมีทั้งฤทธิ์ร้อนฤทธิ์เย็นอย่างที่พี่หมูบอกอะค่ะอย่างหนึ่งในฤทธิ์เย็นก็คือสมุนไพรฤทธิ์เย็นที่บอกอะค่ะก็คือเราอาจจะถ้าที่บ้านมีนะคะ เราอาจจะใช้ตรงเราลองเสิร์ชอินเทอร์เน็ตดูนะคะแล้วก็ลองดูวิธีการทำน้ำคลอโรฟิลล์อะค่ะ อย่างเช่นใบเตยก็ได้ใบยะนางก็ได้ที่ลาวน่าจะมีอะค่ะเราเอามาปั่นทานดื่มก่อนดื่มอะก่อนทานอาหารทานตอนช่วงว่างอะค่ะ ถ้าใหม่ๆก็ทำให้มันบาง บางๆสีบางๆอะค่ะก็จะมีคู่มือคือปกติอะถ้าในอากาศที่ปกติอะเราจะใช้สดอะค่ะ
ครับ
แล้วถ้าเกิดมีอากาศร้อนๆหรือเอ้ยอากาศเย็นๆนะคะเราอาจจะเติมน้ำร้อนเพราะฉะนั้นถ้าเกิดอากาศเย็นๆคุณตู่อาจจะไปต้มแล้วเราใช้ตัวอื่นทำแล้วก็เอามาผสมก็ได้อะค่ะ มันก็ถึงบอกว่ามันต้องดูสมดุลร้อนเย็นเนี่ยค่ะส่วนอาหารนะมันก็จะมีแบ่งเป็นสองประเภทฤทธิ์ฤทธิ์ร้อนกับฤทธิ์เย็นนะคะ
ครับ
นะคะแล้วตอนนี้น้องก็มีส่งเข้าไปในแชทไม่ทราบว่าคุณตู่เห็นไหมคะในแชทอะค่ะ จะมีคู่มือยายาเก้าเม็ดอะค่ะอยู่ในข้อความค่ะถ้าถ้าสมมติว่าเราเราฟังแล้วอะค่ะ วันนี้เราลองไปดูแล้วลองลองไปทำสักข้อหรือสองข้ออะค่ะ พอเราเข้าใจเสร็จปุ๊บรุ่งขึ้นมีคำถามเราก็มาถามใหม่อีกก็ได้อะค่ะอยากสอบถามคุณตู่ว่าฟังการตอบคำถาม ที่ได้ถามสอบถามวันนี้แล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกดีขึ้นครับ
ค่ะแล้วก็ยังไงก็ลองไปดูนะคะกัวซาค่ะเหมือนที่พี่หมูบอกอะค่ะก็ถ้าไม่รู้จะทำไงก็เอาหวีมาเลยค่ะนะคะแล้วก็ไปที่ศีรษะเลยอะค่ะไล่มาตรงคอเลยนะคะเนี่ยไล่ไล่มาตรงเนี้ย
ครับ
แล้วก็มีช้อนอย่างที่พี่หมูบอกหาไม่ได้ก็เอาช้อนเนี่ยแถวๆนี้เลยอะค่ะ ทำแล้วก็ที่บ้านเรามีดินใช่ไหมคะ เอาดินมาแล้วมาโปะหน้าก็ได้ค่ะพอหน้ามันเริ่มแห้งๆก็เอาสเปรย์ฉีดหน่อยเนี่ยค่ะ ก็เป็นการดึงพิษร้อนออกจากร่างกายตรงหน้าค่ะหรือหน้าเรามีแล้วก็เนี่ยเอามาแล้วก็นวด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 หน้า สิ่งที่กุ้งทำนะคะมันก็จะช่วยนวดนวดมาอย่างนี้ค่ะแล้วมาถึงตรงนี้แล้วก็ดึง มันก็จะช่วยดึงความร้อนออกแล้วมันก็ดีขึ้นนะคะลองลองไปทำดูก่อนนะคะ แล้วก็ถ้ายังไงเนี่ยสายด่วนเราก็มีตอบทุกวันเลยอะค่ะพรุ่งนี้มาถามใหม่อีกก็ได้อะค่ะแต่เราจะมีทั้งหมดเจ็ดกลุ่มอะค่ะนะคะ ค่ะ
ขอบคุณครับ
แต่แนะแนะนำแนะนำคุณตู่เพิ่มเติมนะฮะให้ให้คุณตู่ไปศึกษาเรียนรู้จาก
ค่ะ
YouTube นะฮะ ไปเปิด YouTube ขึ้นมานะครับอย่างถ้าคุณตู่อยากจะรู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องร้อนเย็นนะฮะเปิด YouTube ขึ้นมานะฮะแล้วแล้วพิมพ์คำว่าแก่นหลักแพทย์วิถีธรรมนะครับ แก่นหลักแพทย์วิถีธรรมหมอเขียวป๊อกเนี่ยก็จะขึ้นมาเป็นท่านอาจารย์หมอเขียวบรรยายเกี่ยวกับเรื่องร้อนเย็นแก่นหลัก
ครับ
ของยาเก้าเม็ดของแพทย์วิถีธรรมเรามียังไงบ้าง ครับในนั้นก็จะมีอธิบายรายละเอียดจากท่านอาจารย์หมอเขียวเลยนะครับพิมพ์คำว่าแก่นหลักแพทย์วิถีธรรมหมอเขียวนะฮะใน YouTube นะครับแล้วเสร็จแล้วถ้าคุณตู่อยากจะรู้เกี่ยวกับเรื่อง
ครับ
ยาเก้าเม็ดทั้งหลายเนี่ยยกตัวอย่างอยากจะรู้เรื่องโกซาก็พิมพ์คำว่าโกซาเข้าไปในหมอเขียวทีวีนะฮะเปิด YouTube ขึ้นมาแล้วพิมพ์ว่าโกซาหมอเขียวครับ คุณตู่อยากจะรู้เรื่องเรื่องอาหารว่าเอ๊ะเราจะกินอาหารยังไงดี
ครับ
คุณตู่ก็เปิด YouTube นะแล้วพิมพ์คำว่าอาหารสูตรหมอเขียว ก็เดี๋ยวจะขึ้นมามีอาหารเกี่ยวกับสูตรหมอเขียวคุณตู่ก็เลือกดูนะครับว่าเอ๊ะเราอยากจะทานอาหารหมอเขียวยังไงดีเพื่อให้ร่างกายเราซ่อมแซมเซลล์ขึ้นมาได้นะครับ ครับ
ครับ
อยากจะรู้เรื่องดีท็อกคุณตู่ก็พิมพ์ว่าดีท็อกหมอเขียวครับเดี๋ยวก็จะขึ้นมาให้เราศึกษาเรียนรู้นะครับครับดังนั้นคุณตู่ก็ต้องไปศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมนะฮะว่าวิธีการยาก็เม็ดแต่ละอย่างแต่ละอย่างเนี่ยคุณตู่จะทำอะไรก็ไปศึกษาเพิ่มเติมใน YouTube ได้เลยครับมีครบทุกอย่างนะครับ
ครับขอบคุณ
ไม่รู้คุณตู่พอเข้าใจไหมฮะ
พร้อมพร้อมพร้อมเพราะว่าผมพร้อมที่จะศึกษาจะเรียนรู้เพื่อรักษาตัวเองครับ
ครับ และส่วนรายรายละเอียดอย่างอื่นอยากจะรู้เรื่องธรรมะก็ พิมพ์คำว่าธรรมะพาพ้นทุกข์
ครับ
แล้วมันก็จะขึ้นมาเองนะแล้วคุณตู่ก็จะเลือก คุณตู่อยากจะรู้เรื่องอาหารก็พิมพ์คำว่าอาหารสูตรหมอเขียวนะใน YouTube ครับ ก็จะขึ้นมาง่ายๆเลย ทีนี้ อาการคุณตู่จะดีหรือไม่ดีตอนนี้ขึ้นอยู่กับตัวคุณตู่เองแล้วนะครับคุณตู่จะต้องไปเรียนรู้ให้เข้าใจนะครับถึงจะมาดูแลตัวเองได้ทางพี่น้องเราก็แค่ได้บอกแนวทางให้นะครับว่าจะทำยังไงแต่ทีนี้จะทำหรือไม่ทำก็ขึ้นอยู่กับคุณตู่แล้วครับตอนนี้ ก็ให้กำลังใจคุณตู่นะครับ
ครับ
<laughs> ให้กำลังใจคุณตู่คุณตู่ก็อาจจะมีความเพียรมากพออยู่แล้วนะครับเพราะว่าดูท่าทางคุณตู่ก็เป็นนักค้นหาอีกคนหนึ่งเหมือนกันนะครับ
ครับ ครับ
ครับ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 ขอให้โชคดีนะครับ
จะฝากอีกนิดนึงค่ะ ตอนนี้เรามีค่ายออนไลน์นะคะ เพิ่งเริ่ม เอ่อ อบรมวันที่ สิบหก วันนี้วันที่ สิบแปด ก็เข้าวันที่ สาม สามารถลงทะเบียนแล้วลองดูตารางโปรแกรม แล้วก็ลองฟังไปเรื่อยๆก็ได้นะคะ เพราะว่าจะรันสำหรับคนที่เข้ามาใหม่ค่ะคุณโตนะคะ คีย์เข้าไปในทางไลน์ค่ะ คำว่าแพทย์วิถีธรรม แล้วเลือกตรงที่เป็น Official อะค่ะ ตรงนั้นนะคะ แล้วเราก็ไปสมัครหรือไปที่หมอเขียว ดอท เน็ต ก็ได้อะค่ะ แล้วไปสมัครลงทะเบียนนะคะนะคะ แล้วก็ลองมาฟังเรื่อยๆนะคะ ตรงที่บรรยายค่ะ จะมี สิบ วัน แล้วก็จะมีการส่งการบ้านเนี่ยนะคะ ก็คือวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า นะคะ ก็เข้ามาตรงนี้ค่ะช่วงตั้งแต่เช้าเลยนะคะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ตอนนี้เอ่อทางน้องส่งเรื่องขั้นตอนการสมัครค่ายออนไลน์ให้ทางแชทแล้วนะคะคุณตู่ลองเข้าไปดูได้เลยนะคะถ้าสนใจก็สมัครแล้วก็ฟังไปไปได้เลยค่ะก็จะเป็นขั้นตอนเราก็จะได้ฟังตามขั้นตอนแล้วก็จะได้เข้าใจโดยง่ายนะคะ
ครับ
นะคะ ค่ะ
ครับ
อนุโมทนาค่ะ
ครับ
ค่ะขอให้หายไวๆนะคะ
ครับขอบคุณมากครับ <chuckles>